ครับสวัสดีครับพบกับรายการเปิดโลกชุมชนบนสื่อออนไลน์นะครับสัปดาห์นี้นะครับผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับท่านครับ ที่อำเภอจุนนะครับที่ตำบลทุ่งรวงทองนะครับหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านร่องแมดนะครับมีพี่น้อง ชาวอีสานนะครับได้อพยพ มาจากภาคอีสาน ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วครับสิ่งที่พี่น้องชาวบ้านร่องแมดยัง ได้อนุรักษ์และก็สืบทอดวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับของชาวอีสานมาอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ วัฒนธรรมการทอเสื่อกกนะครับและการการปลูกกกนะครับในบริเวณบ้านบริเวณหน้าบ้านและก็นำกกนี้นะครับนำมาพัฒนาเป็น ของใช้เป็นผลิตภัณฑ์นั่นก็คือเสื่อกกที่มีคุณภาพหลากหลายประเภทนะครับวันนี้ผมขอนำท่านนะครับไปที่บ้านร่องแมดนะครับหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนนะครับไปกันไปกันไหมครับเราไปกับนักศึกษาฝึกงานน้องมอสและน้องเบส เชิญเลยครับ สวัสดีครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธีรภาพหงหินครับ นักศึกษาฝึกงานจากราชภัฏเชียงรายครับ
ครับผมมอสสุธิมนต์นนท์ด้วงครับจากราชภัฏเชียงรายเหมือนกันครับ
ท่านครับตอนนี้นะครับพวกผมมาอยู่ที่บ้านร่องแมดนะครับหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยาของเรานี่เองนะครับและตอนนี้นะครับข้างหลังพวกผมนะครับก็คือที่ทำการของกลุ่มทอเสื่อกกนะครับของบ้านร่องแมดนะครับซึ่งเป็นชุมชนของพี่น้องชาวอีสานนะครับซึ่งทำอาชีพสร้างงานสร้างรายได้โดยใช้มาทำรวมกลุ่มกันทำเสื่อกกนะครับออกจำหน่ายนะครับน้องมอสครับรู้จักต้นกกไหมครับ
ก็เป็นเป็นต้นคล้ายๆหญ้านะครับคล้ายๆต้นหญ้า
ใครยากนะครับ
ต้นหญ้าแล้วก็เอาลำต้นมาทำเป็นถักเป็นเสื่อครับ
อ๋อในชุมชนเขาปลูกต้นกกกันนะครับ
อ๋อ ครับผมปลูก
ครับท่านครับก่อนอื่นนะครับผมและน้องๆนะครับจะพาท่านไปชมไปรู้จักกับต้นกกนะครับว่าเป็นต้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็เอามาทำเสื่อกกได้ยังไงครับเชิญครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ พวกผมสามคนนะครับได้มาอยู่ที่บริเวณที่การปลูกต้นกกนะครับที่ท่านเห็นด้านหน้านะครับก็คือต้นกกนะฮะซึ่ง เอ่อ เราไปฟังรายละเอียดนะครับการปลูกกกของพี่น้องชาวบ้านบ้านร่องแมดนี้จากคุณขนิษฐาชมพูกันดูครับที่นี่เขาปลูกกกกันยังไงครับ
ส่วนมากที่เขาปลูกกกคือมันจะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีน้ำ ถ้ามันมีน้ำเยอะ ถ้ามันมีน้ำเยอะหรือน้ำขังสูงกกเขาจะไม่ออกคือหอยมันจะกินแล้วมันจะเน่าคือเราชาวบ้านแถวเนี้ยเขาจะปลูกตามลานบ้านหลังบ้านในบริเวณบ้านหรือว่าในร่องน้ำที่ไม่มีน้ำขัง มันจะมีอาจจะมีก็น้อยอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะขึ้นสวยมากแล้วเขาจะดูดพวกเอ่อสมมุติว่ามันเป็นร่องน้ำทิ้ง
เดี๋ยวเราเดินชมตรงนู้นเลยครับ
ค่ะใช่ค่ะสมมุติมันเป็นร่องน้ำทิ้งอะค่ะอย่างร่องน้ำทิ้งของหมู่บ้านมันก็จะมีเป็นผงซักฟอกเป็นแฟซ่าอะไรเงี้ยเขาจะดูดมาเลี้ยงลำต้นเขา
ครับ อืม
แล้วภาวะช่วยในเรื่องของภาวะและสิ่งแวดล้อมค่ะ
อ๋อครับครับแล้วก็อายุของกกนี่มันมีอายุ
ตลอดเลยค่ะไม่มีการตายเพราะว่ากกเขาจะแตกกอนะคะลองดูตรงนี้คือจะแตกกอคล้ายๆหน่อไม้อะค่ะ
ยาวนาน ครับ อืมมันจะแตกแตกกอเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จะแตกกอ ใช่ค่ะแล้วเราจะตัดพอตัดไปตัดไปต้นหนึ่งก็แตกออกมาอีกทดแทนค่ะต้นหนึ่งจะออกได้เจ็ดต้นแปดต้น
อืม
ค่ะ
เบสเป็นไงสวน <laughs> สวนกก
สวยมากครับ
สวยไหม
ดูใบสวยนะครับ
เออครับครับก็ เป็นประโยชน์กับพี่น้องชุมชนมากเลยนะฮะการปลูกกกนี้
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานเนี่ยก็อพยพมาก็เอานำวิชาภูมิปัญญานี้มาติดตัวมาด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะทำมาตั้งแต่สมัยเอ่อรุ่นปู่ย่าตายายสมัยแปดสิบเก้าสิบปีที่เขาย้ายมากันแล้วอะค่ะ
ที่ในหมู่บ้านนี้ อืมเอาละเดี๋ยวเราไปชมที่บริเวณที่เขาที่พี่น้องปลูกนะตามหน้าบ้าน
ปลูกตามหน้าบ้านค่ะได้
ตาม ตามบริเวณหน้าบ้านนะครับไปเชิญครับเชิญ
ค่ะ ได้
คุณคณิษฐาครับ
ค่ะ
ที่ที่นี่คือพี่น้องกำลัง
กำลังจะตัดต้นกกค่ะ
ตัดต้นกกใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วเราจะเอาไปตากค่ะ
อ๋อทุกทุกทุกบ้านนี่จะมีการปลูกต้นกกไว้ไว้หน้าบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ช่วงนี้คือมันเสียหายจากที่ว่าแล้งมาคราวที่แล้วค่ะคืออากาศมันร้อนมากมันไม่มีฝนเลยติดต่อกันเป็นระยะยาวแล้วทำให้เผาแดดเผาต้นกกแล้วมันเสียหายค่ะ
อืม ครับครับ อืม กกกกนี่จะชอบความชื้นใช่ไหมครับจะ
ใช่ค่ะแต่ชื้นเยอะๆก็ไม่ชอบค่ะจะชอบที่มีน้ำเลี้ยงแบบน้อยๆไม่ให้แห้งอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ชอบใช่ไหม อืมอืม ครับครับเอาเดี๋ยวมาดูทางนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็แม่อุ้ยแม่อุ้ยเลี้ยงกำลังจะตัด
อืม
ตัดแล้วเราก็จะเอาไปตากไปตาก
อืม
ครับบ้านผมก็มีประชากรก็ ร้อยสี่สิบกว่าหลังคานะครับ ก็มี ส่วนมากก็อาชีพหลักก็คือการทำนานะครับ แล้วก็อาชีพรองก็ ส่วนมากก็ทางชาวบ้านก็จะมีการทอเสื่อกกปลูกต้นกกนะครับแล้วก็ ส่วนมากก็จะมีคนอีสานนะครับนอกจากคนเมือง ก็คงจะแบ่งเกิงกันก็มีคนอีสานเกิงหนึ่ง คนเมืองเกิงหนึ่งส่วนมากก็จะเป็นคนอีสานก็จะมีอาชีพนะครับปลูกเสื่อกก ก็เป็นอาชีพหลักนะครับแล้วก็จะมีปลูกต้นกกอยู่ตาม หน้าบ้านแล้วก็ในสระในบ้านนะครับ แล้วก็ จะมีการทอเสื่อ เป็นกลุ่มของกลุ่มทอเสื่อกกนะครับ ก็จะมี ผู้สูงอายุ ทั้งสองหมู่บ้านก็จะมาทอเป็นกลุ่มกันนะครับที่ จะทำงานเพื่อเป็นกลุ่มและก็ ใจอาชีพเนี่ยเป็น เป็นนั่นไอ้ เห็นเขาที่ว่าเป็นกิจกรรมนะครับในหมู่บ้านแล้วก็จะไปขายเพื่อเป็นก็เป็นอาชีพที่ว่ากล้าขายนะครับเพราะว่าเป็นทุนกับผู้สูงผู้สูงอายุนะครับ
กก เป็นไม้ล้มลุกที่ชอบขึ้นที่ชื้นแฉะ ขึ้นในที่ระดับต่ำตามหนองบึง ทางระบายน้ำคันคูน้ำและโคลนเลน ชุมชนสามารถนำมาเป็นประโยชน์ในการทำเครื่องจักสานได้อย่างเช่น กระจาดเสื่อ กระเช้า หมวกเป็นต้น กก มีลักษณะเหมือนหญ้ามาก มีลักษณะที่แตกต่างจากหญ้าก็คือ กกจะมีลำต้นเป็นสามเหลี่ยมหรือสามมุม บางชนิดมีผนังกั้นแบ่งเป็นห้องๆ มีกาบใบอยู่ชิดกันมาก และที่สำคัญ คือเกือบไม่มีลิ้นใบ บางชนิดก็ไม่มีเลย ลักษณะสำคัญอีกประการหนึ่งของกกก็คือ ดอกแต่ละดอกจะมีช่อกาบ ย่อยห่อหุ้มหรือรองรับเพียงอันเดียว กก มีไหลเลื้อยไปใต้ดิน และจากไหลก็จะแตกเป็นลำต้นที่ต้น โผล่ขึ้นมาเหนือดิน และเมื่อผ่าลำต้นดูตามขวาง จะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมหรือสามมุมดังได้กล่าวมาแล้ว ลำต้นกก จะไม่แตกกิ่งเหมือนพืชชนิดอื่น ใบของกกเหมือนกับใบของหญ้า แต่จะเรียงตัวอัดแน่นเป็นสามมุมหรือสามตำแหน่งรอบโคนต้น และมีกาบห่อหุ้มลำต้นและไม่มีลิ้นใบ ครับ ท่านผู้ชมครับ จากต้นกกหรือต้น ทางบ้านไทยอีสานเรียกอะไรต้นแม่
อันหยางกาค่ะหยางกาพระราชทานน่ะ
หญ้าหางกา
หยางกา
ก็คือต้นกกนั่นเองนะครับจากต้นกกของชุมชน อีสานที่นี่นะครับก็นำมาผลิตเป็นเสื่อที่มี ความสวยงามของเสื่อนะครับ ก็สำหรับใช้ประโยชน์ได้สารพัดทีเดียวนะครับนี่คือฝีมือของแม่บ้านของบ้านร่องแมดนะครับ การทอเสื่อกกนะครับ ท่านผู้ชมครับเรามาทราบถึงประวัติความเป็นมาของกลุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่กับแม่คำป้องสางทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มนะครับคุณแม่ครับกลุ่มนี้ปัจจุบันมีสมาชิกเท่าไหร่ครับ
ค่ะจะเว้าเรียงประวัติของคนอีสานเว้าเรียงศาสตร์เนาะค่ะเนาะศาสตร์เนี่ยก็มาทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดแล้วค่ะ นี่นี่ย้ายมาอยู่เหนือเนี่ยก็มาพากันตั้งกลุ่มกันทำขึ้น ก็ใส่เบนหญ้าบักนิวนี่แหละค่ะทำทำมาอันมันก็มีประโยชน์ที่ว่าใส่ปูนั่งปูนอน งานวัดงานบวชงานทำบุญบ้านใหม่ก็ใส่ศาสตร์เนาะค่ะมันมีประโยชน์ แล้วก็เคยเลยพากันเอาเนี่ยค่ะหญ้าบักนิวเนี่ยมาทำกันพ่อแม่พาทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดเลยก็เลยอนุรักษ์ไว้ค่ะทำก็ใส่หญ้าบักนิวเนี่ยหญ้าบักนิวนี่ก็เกิดอยู่ในกลางทุ่งนาค่ะก็พากันไปเอากลางทุ่งนามาก็มาตากแดดแล้วก็มาท้อเป็นสองคนค่ะได้เป็นออกมาตัวนี้ค่ะท้อสองคน อุปกรณ์ก็ใส่แบบท้อสองคนก็เป็นออกมาผืนแบบนี้
สวัสดีเจ้า คณิษฐาชมพูเจ้า เป็นคณะกรรมการคกสจ และก็เป็นตัวแทนของอำเภอจุนค่ะ วันนี้ก็ได้พาท่านมาชมกลุ่มทอเสื่อกกค่ะ ที่เป็นกลุ่มต้นแบบของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ได้ช่วยเหลือในการต่อยอดค่ะ ในการต่อยอดของกลุ่มที่ได้มีผลิตภัณฑ์ได้ออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง กลุ่มนับจากวันที่ได้กู้เงินของกองทุนมา เพื่อเอามาต่อยอดทำเสื่อกกนี้ ก็มีผลงานออกมาอย่างมากมาย และก็กลุ่มมีการยกระดับของกลุ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ตอนนี้กลุ่มก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกที่ได้มอบโครงการดีๆให้กับกลุ่มทอเสื่อและกลุ่มอาชีพอีกมากมาย เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากสำหรับกลุ่มอาชีพเล็กๆค่ะ ก็คิดว่าณเวลานี้ถ้ากลุ่มอาชีพทุกๆกลุ่มและก็คกสจทุกๆจังหวัดได้มอบโอกาสให้กลุ่มเล็กๆได้เข้าถึงกลุ่มเพื่อที่ว่าจะได้มีเงินมาต่อยอดอย่างเช่นกลุ่มทอเสื่อนี้ข้าเจ้าก็ขอยินดีมากนะเจ้า อยากให้จังหวัดอื่นๆได้ดู เอาจากตรงนี้เป็นต้นแบบก็ดีนะเจ้า เพราะว่ากลุ่มจะได้มีการพัฒนาต่อยอดนะเจ้า ต่อยอดเพื่อที่กลุ่มจะได้มีความแข็งแรงเข้มแข็งช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับ คนในชุมชนอีกหลายๆกลุ่มนะเจ้าเนาะค่ะตอนนี้เจ้าก็ขอขอบคุณมากเจ้าที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มอบโอกาสดีๆให้กับกลุ่มเป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการที่ทางกลุ่มได้ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยเจ้าขอบคุณค่ะ
ครับท่านครับวันนี้นะครับก็รู้สึกประทับใจจริงๆนะครับวันนี้ผมได้ เสื่อกกไปเยอะเลยนะครับพี่น้องกลุ่มฝากไว้ให้นะครับน้องเบสครับวันนี้เรามาเราได้อะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ได้รู้เกี่ยวกับประโยชน์ของกกนะครับ เป็นทั้งระบบนิเวศที่ดี แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจของหมู่บ้านครับ
ครับที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับวันนี้เราได้ทราบว่าพี่น้อง กลุ่มทอเสื่อกกบ้านร่องแมดนี่นะครับมีความสมัครสมานสามัคคีนะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับร่วมกันสร้างงานสร้างรายได้ สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนนะครับสวัสดีครับ ครับเห็นไหมครับว่า พี่น้องชาวบ้านร่องแมดนะครับก็ยังได้ ไม่ได้ละทิ้งวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามที่ดั้งเดิมนะครับได้สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับการทอเสื่อกก นำมาเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวอีสานที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับและก็ยังได้ร่วมกันรวมกลุ่มสมัครสมานสามัคคีนะครับทอเสื่อกกแล้วก็พัฒนาเสื่อกกออกสู่ท้องตลาด นำมาซึ่งการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนบ้านร่องแมดเป็นอย่างดีจนเป็นต้นแบบที่ดีนะครับ และก็พี่น้องชาวบ้านร่องแมดยังได้ดำเนิน ชีวิถีชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
บารมีสวัสดีทุกท่านเถิด